สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยวพานี้จะพาทุกคนไปแก้ไขปัญหานะครับ มือถือรวนนะครับ ใช้งานไม่ได้มีปัญหานู่นนี่นั่นจุกจิกมากมายนะครับ จริงๆแล้วทุกคนไม่ต้องเข้าร้านนะครับ เพราะว่าถ้าทุกคนเข้าร้านอ่ะ บางร้านที่เขาเอ่อไม่ชาร์จคุณอ่ะ มันก็ดีไปนะครับสำหรับคนใครที่เจอร้านที่ชาร์จเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาในวิธีการแก้ไขปัญหาเครื่องรวนนะครับ ซึ่งไม่ต้องส่งซ่อมนะครับ แก้ไขได้ฟรีๆเลยนะครับ เพราะเข้าไปในร้านเขาก็ทำประมาณนี้แหละนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store ครับ พิมพ์คำว่า ซ่อม เครื่องรวนนะ อ่า นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ครับ ระบบซ่อมแซมนะครับ คือจริงๆแล้วมันเป็น ซอฟต์แวร์นะครับในการใช้ คือจริงๆมันมีหลายตัวแหละนะครับ เมื่อก่อนผมเคยใช้ตัว ตูนอัพนะครับ แต่ตัวนั้นเขาออกจาก Play Store ไปแล้ว ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ลูกค้าที่เข้ามาในปัญหาเครื่องรวนเนี่ย ผมก็จะใช้แอปตัวนี้นะครับ คือบอกทิปตรงๆเลยครับ เพราะว่าถ้าคุณเอาเอาเข้ามาในร้านเนี่ย ผมก็ทำแบบนี้ให้นะครับ ใครที่พบปัญหาเครื่องรวนเนี่ยก็เอาอันนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมมองว่าการซ่อมแบบนี้มัน มันไม่ใช่ ก็คือมัน มันก็ต้องใช้ตังค์นั่นแหละเนาะ เข้าไปในร้าน แต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคน ซ่อม ซ่อม หัดซ่อมด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้ามันเคสหนักๆจริงๆค่อยเอาเข้าร้านซ่อมอะเนาะ เดี๋ยวมาดูในเนื้อหาของแอปนี้กันเลยครับ ให้ทุกคนกดเปิดครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลดมาก่อนนะนะครับ แล้วก็กดเปิด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะขออนุญาตครับ ให้ทุกคนกดอนุญาตครับ อ่าพอเข้าหน้านี้ให้ทุกคนเลือกไปที่ อันแรกก่อนนะครับ มันก็จะมีโฆษณาเข้านิดนึงนะ ใช้ฟรีอะนะครับ เขาก็จะตรวจจับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ภายในเครื่องยิ่งเครื่องใหญ่เครื่องเยอะเนี่ย มันก็จะตรวจตรวจเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนทำแบบละเอียดเลยนะ ปัญหาแบบนี้มันเป็นปัญหาที่สำหรับตัวใครที่ซ่อมไม่เป็นมันจะมองว่าเป็น เป็น เป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นช่างหรือว่าเป็นอะไรเงี้ย มัน มันปัญหานิดเดียวอะ ซ่อมไม่กี่สิบนาที บาง บางครั้งที่เราเข้าร้านเนี่ยเขาก็อยากจะให้เราเอาเครื่องไว้ จริงๆแล้วเขาไม่อยากจะให้เรารู้วิธีการซ่อม ซ่อมประมาณนั้นนะครับ หรือว่าเขาก็จะมีมุมเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ เจอช่างที่ดีเขาก็ดีฮะ ไม่ชาร์จ เจอช่างที่ เอ่อ ตอนเขา หน้าเลือดหน่อยก็เนาะ <laughs> รู้อยู่นะครับวงการนี้ เขาก็จะมวลผลไปเรื่อยๆครับ ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับอะไรของเราแต่ละอย่างเนี่ย พอกลับมานะ พอเราทำติดตั้งอะไรเสร็จทุกอย่างแล้ว มันก็จะแบบ เออ รู้สึกว่ามัน รู้สึกได้เลยว่าเครื่อง เครื่องหายรวน เครื่องกลับมาใช้งานเหมือน เหมือน วันแรกที่เราเปิดใช้งาน ไม่ต้องส่งซ่อมนะครับ เคส เคสแบบนี้ไม่ต้องส่งซ่อมเลยนะครับ ถ้ามันเป็นที่ระบบเนี่ย เรามาแก้ไขที่ระบบเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นเคสที่หนักจริงๆ หน้าจอแตกอะไรเงี้ยนะ เออ โอเค ผมแนะนำไปเข้าร้านนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่ระบบเนี่ย ทุกคนสามารถมารีเซ็ตจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เขามาดูว่าปัญหาของเรามันเกิดจากตรงไหนนะครับ ลองทำก่อนครับ ทำไม่ได้จริงๆค่อย เออ เอามาเข้าร้านนะครับ เพราะยุคนี้หาตังค์ยากเนาะ เข้าใจกันอยู่ โอเคครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แรมเราก็จะกลับมา ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ แค่นี้เองครับทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย แค่นี้เอง ง่ายนิดเดียวครับ และที่สำคัญนะครับทุกคน เวลาทำเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนไป รีสตาร์ทเครื่องก่อนนะ เพื่อมันจะได้ทำงานได้เต็มที่ แต่ว่าถ้าใคร ไม่รีสตาร์ทเครื่องเนี่ย <laughs> เครื่องมันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะ ทิป ทิปหลักมันอยู่ตรงนี้นะ ทำเสร็จแล้วก็ไปกด รีสตาร์ทเครื่องครับ แค่นี้เองครับ ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ แค่ปุ่มปุ่มเดียวเองนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ